ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เหมือนเดิมพี่น้อง คลิปนี้ก็ตอบคำถาม FC เอฟซีเพิ่นขอมา ขอมาก็จัดให้ เพิ่นบอกว่า บอกวิธีการใส่ปุ๋ยให้แหน่ ว่าใส่ปุ๋ยยังไง มันจั่งได้ข้าวหลาย ใส่ปุ๋ยยังไงเพื่อเพิ่มผลผลิต ใส่ปุ๋ยแนวใดให้มันได้ประโยชน์สูงสุด กะผมก็จะพูดในวิธีการ แล้วก็วิธีการในการใส่ปุ๋ยของผมเด้อพี่น้องเด้อ ว่าผมใส่แนวใด ผมใส่ช่วงไหน ผมใส่เวลาไหน กะคือตามหลักนะพี่น้อง ตามหลักวิชาการเขาบอกว่า ใส่ปุ๋ยน่ะ ใส่ให้ถูกตามสี่หลัก สี่หลักแนวใด ก็คืออันที่หนึ่งก็คือถูกสูตร แม่นบ่ อันที่สองก็ถูกปริมาณ อันที่สามก็ถูกอะไรนะ ถูกสูตร อันที่หนึ่งถูกสูตร อันที่สองถูกปริมาณ อันที่สามถูกวิธีการ อันที่สี่ก็ถูกช่วงเวลา มันก็มีหลักวิชาการนี่ มันต้องเฮ็ดตามนี้ มันสิได้เป๊ะๆ แต่ว่าพี่น้อง แต่ว่าด้วยในสภาวะภูมิอากาศในปัจจุบันนี่พี่น้อง คือการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอิหยังมันก็เปลี่ยนไป แม่นบ่ สภาพอากาศ ฝนฟ้าแต่ละปี มันก็บ่คือเก่า แร่ดิน สารอาหาร แร่ธาตุต่างๆ มันก็จืดจางลงไป แม่นบ่ เพราะฉะนั้นนี่ ผมก็เลยสิมาประยุกต์ ผมสิเฮ็ดจั่งซี้พี่น้อง นาผมนี่ ผมหว่านประมาณปลายพฤษภาพี่น้อง ปลายพฤษภา เพราะว่านาผมเป็นนาโนน แต่อันนี้บ่แม่นนาผม <laughs> ผมมาถ่ายแล้วก็ให้พี่น้องดูบรรยากาศเฉยๆ นาผมนี่สิเป็นนาโนน มันก็บ่เชิงว่านาโนนพี่น้อง แต่คือผมไม่ไว้ใจพี่น้อง เพราะว่าบางปีเนี่ยนาผมเนี่ยน้ำมันมาเร็ว บางปีน้ำมันก็มาช้า ผมก็เลยยึดเป็นกลางๆ เลย ผมสิหว่านประมาณปลายเดือนพฤษภา ก็คือปลายเดือนเมื่อกี้ผมหว่านไปแล้ว ปลายเดือนพฤษภา แล้วบัดนี้ นาหว่านเนี่ยพี่น้อง หญ้ามันหลายอยู่แล้ว หญ้ามันเยอะ ผมตัดพี่น้อง คือนี่ผมนี่ ตามหลักวิชาการเขาบอกว่าให้ใส่ปุ๋ยหลังจากหว่านข้าว 25 ถึง 30 วัน แม่นบ่ แต่คือในความเป็นจริงนะพี่น้อง ในปัจจุบันนี้นะ ฝนมันแรงพี่น้อง เฮาเฮ็ดตามวิชาการบ่ได้ แม่นบ่ พอทำตามวิชาการไม่ได้ล่ะ เราจะทำยังไงล่ะให้มันใกล้เคียงที่สุด ก็คือ ก็คือบวกกับหญ้ามันเยอะด้วยนะพี่น้อง น้ำมันก็บ่มีพร้อม ผมก็เลย ผมสิใส่ปุ๋ยรอบแรกนี่ ช่วงเดือนสิงหาพู้นแหละพี่น้อง ช่วงเดือนสิงหานู่นแหละ แล้วก็ผมก็ตัดพร้อม คือผมใส่ปุ๋ยในวันนั้นแล้วก็ตัดเลย ผมสิเบิ่งน้ำ ดูน้ำเป็นหลักอันดับแรก ใส่ปุ๋ยครั้งแรก สมมุติว่าน้ำมาช่วงต้นสิงหาใช่ไหม น้ำมาช่วงต้นสิงหา น้ำมาปุ๊บเนี่ย สมมุติว่าฝนตกมื้อนี้ อีก 2-3 มื้อนี่ ผมสิไปเบิ่ง น้ำมันยังอั่งบ่ ถ้าน้ำมันยังอั่งอยู่ ผมสิใส่เลย ใส่ปุ๋ยไปเลย ใส่เสร็จปุ๊บแล้วก็ตัด แล้วก็ตัด อันนี้ปุ๋ยรอบแรกนะ รอบสอง รอบสองผมจะใส่ในช่วงวันที่ 15 ถึง 20 กันยายน ผมสิใส่ช่วงนี้พี่น้อง ผมจะใส่ช่วงนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าช่วงเดือนกันยายนนี่พี่น้อง ข้าวนี่มันต้องการสารอาหารนะพี่น้อง ต้องการสารอาหารเพื่อที่จะไปบำรุงเมล็ดมันนั่นแหละ ผมก็เลยต้องใส่ช่วงนี้ คือรอบแรก ผมจะใส่ในช่วงเดือนสิงหา ช่วงน้ำมา แล้วก็ตัดหญ้า ตัดข้าวไปนำกัน รอบแรกผมนะ รอบสองก็คือใส่รับรวง ก็คือช่วงกลางเดือนกันยา ไม่เกินวันที่ 26 นะพี่น้อง แล้วแต่ผมพร้อมวันไหน แต่ยังไงผมก็ใส่เดือนกันยาพี่น้อง นอกจากว่าฝนมันแล้งจริง หรือว่าน้ำแห้งจริง ผมก็จะเลื่อนไปก็ได้ แต่ส่วนมากผมสิใส่เดือนกันยา รอบสองนะ ส่วนสูตรปุ๋ยพี่น้อง สูตรปุ๋ยนะ สูตรปุ๋ยนี่ รอบแรกนี่พี่น้อง รอบแรกนี่ ผมสิใส่ทั้งสามตัวเลย ผมจะใส่ทั้งสามตัวเลย NPK สามตัวเลย ผมสิเน้นตัวหน้า เน้นตัวหน้านะ เน้นตัวหน้า แล้วก็ตัวที่สองลดลงหน่อย ตัวที่สามนี่ ตัวที่สามก็เยอะกว่าตัวกลาง แต่ว่าน้อยกว่าตัวหน้า สมมุติว่าถ้าเป็นเลขก็ อันนี้สมมุตินะพี่น้อง ถ้าสมมุติเป็นเลขนะ ตีเป็นเลขก็ 10 5 7 10 10 5 7 ผมสิใส่ประมาณนี้ หรือไม่ก็ 3 1 2 หยังประมาณนี้น่ะ อันนี้คือตัวเลข อันนี้คือสมมุตินะพี่น้อง สมมุติ อันนี้ให้ฟัง แต่คือในความเป็นจริงก็มันบ่มีดอกพี่น้อง แต่ผมคือผมจะ ไอ้ปุ๋ยช่วงเดือนสิงหา ผมจะเน้นตัวหน้าหน่อย ส่วนตัวที่สองก็ลดลงมาหน่อย ส่วนตัวที่สามนี่ก็จะเยอะกว่าตัวกลาง เยอะกว่าตัวที่สองหน่อย ส่วนบัดนี้ ส่วนช่วงรับรวงพี่น้อง ช่วงรับฮวงนี่ ผมจะใช้ยูเรียพี่น้อง บางเทื่อผมสิใช้ยูเรียผสมกับสูตรเสมอ ก็ 15 15 15 บางเทื่อผมก็บ่ใส่ยูเรียพี่น้อง บางทีผมก็ใช้ไอ้พวกไอ้อะไรนะ 20 5 15 อิหยังพวกนี้น่ะ คือต้องมีให้ครบทั้งสามตัวพี่น้อง ผมสิไม่ว่าแต่รอบไหน ผมจะใส่ครบทั้งสามตัวเลย เพราะว่าหยังผมสิใส่จั่งซี้ คือพี่น้อง คือพื้นที่นาเฮาในปัจจุบันนี่พี่น้อง คือมันแร่ธาตุสารอาหารนี่ มันบ่คือเก่าแล้วพี่น้อง มันไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าดินมันเสื่อมพี่น้อง คือจั่งวิชาการนะ วิชาการเขาบอกว่า นาดินเหนียว ครั้งแรกใส่อะไรนะ ใส่ 16 16 20 16-20 แล้วก็ 0 แม่นบ่ รอบแรก รอบสองนาดินเหนียวให้ใส่ 4600 รับรวงอย่างเดียว แม่นบ่ อย่างสมมุตินาดินทราย นาดินทรายก็ใส่ 16 16 8 แม่นบ่ ในหลักวิชาการนะ แล้วก็ส่วนรับรวงก็ใส่ยูเรีย 4600 ตัวเดียวเลย คือพี่น้อง ถามว่าทำตามหลักวิชาการแล้วนะ มันถูกไหม มันก็ถูกพี่น้อง มันถูก แต่ว่าในความเป็นจริงนะพี่น้อง ในความเป็นจริงอะ นาเราแต่ละพื้นที่ นาแต่ละจังหวัด แล้วก็ดินในนาแต่ละคนน่ะ มันบ่คือกันพี่น้อง บางนาบางคนน่ะ เขาทำตามวิชาการแล้วเขาได้เด้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าปุ๋ย แล้วก็ดิน และแร่ธาตุและอินทรีย์ในนาเขา มันยังดีอยู่ มันยังงามอยู่ มันยังเยอะอยู่ แต่สำหรับนาบางคน หรือว่านาหลายๆ คนนะพี่น้อง แร่ธาตุ สารอาหารในนานะพี่น้อง มันไม่มีหรือมันมีน้อยนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาสิไปใส่ตามหลักวิชาการกะ มันก็อาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ ผมสิเน้นเลยนะ ไม่ว่าแต่ใครที่ทักถามผมมาว่าพี่ใส่ปุ๋ยสูตรไหนอะไรยังไง ผมสิบอกไว้เลยว่าให้ใส่ทั้งสามตัวเลย ทั้ง NPK เลย ผมสิบอกอย่างนี้เสมอ เพราะว่าอะไร เพราะว่าดินในปัจจุบันเนี่ยพี่น้อง มันเสื่อมไปเยอะแล้ว มันเสื่อมไปเยอะแล้ว เสื่อมสภาพไปเยอะพี่น้อง เฮาสิมายึดตามหลักวิชาการกะ คือหลักวิชาการเขาก็ศึกษาใน เขาเรียกว่าอะไร ในรูปแบบของเขาน่ะ แต่เวลามาเฮ็ดนาจริงๆ นะพี่น้อง เวลามาเฮ็ดนาจริงๆ นะ มันมีหลายเหตุหลายปัจจัยพี่น้อง คือจั่งเขาบอกว่าใส่ปุ๋ยข้าวนี่จะได้ประโยชน์สูงสุดนี่ ช่วง 25 ถึง 30 วันแรกนี่ ข้าวจะต้องการมากที่สุด ข้าวจะช่วยให้ได้ผลผลิตมากที่สุด แต่ในความเป็นจริงก็คือ ถ้านาผู้ใดมันบ่มีน้ำจั่งซี้นะ เฮ็ดแนวใด เราก็ยังใส่ไม่ได้แม่นบ่ เพราะฉะนั้นนะพี่น้อง เฮ็ดนานี่ พยายามประยุกต์ใช้พี่น้อง ประยุกต์ใช้ คือไม่ต้องไปทำตามหลักวิชาการเป๊ะพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สำคัญก็คือปุ๋ยทั้งสามตัวนี่ NPK นี่สำคัญ แล้วก็ต้องใส่ ต้องใช้ร่วมกับอินทรีย์นะพี่น้อง ใช้ร่วมกับอินทรีย์ ไม่ว่าจะเป็นขี้หมู ขี้เป็ด ขี้ไก่นี่ เฮาต้องใส่ไปพร้อม เราก็ต้องรองพื้นไปช่วงแรกนะพี่น้อง อินทรีย์ คือหลักการเฮ็ดนาเนี่ย คือมันต้องผสมกันพี่น้อง ทั้งอินทรีย์ทั้งเคมี จะใช้เคมีอย่างเดียวมันก็ไม่ดีพี่น้อง จะใช้อินทรีย์อย่างเดียวมันก็บ่ดีพี่น้อง มันต้องผสมผสมกัน ก็ลองเอาไปคิดพิจารณาเบิ่งพี่น้อง หลักการใส่ปุ๋ยก็คือ ผมเน้นว่าให้ใส่ทั้งสามตัวพี่น้อง ส่วนตัวหน้าตัวหลังตัวกลางจะเอามากเอาน้อยแค่ไหนก็พี่น้องก็ไปพิจารณาเอา ถ้ามันเขียวมากเราก็ลดตัวหน้าแม่นบ่ ถ้ามันเขียวน้อยเราก็เพิ่มตัวหน้า ดูช่วงเวลาของมันนะพี่น้องว่าข้าวช่วงนี้มันต้องการอะไร สมมุติว่าช่วงมันตั้งท้องมันก็ต้องการตัวท้ายใช่ไหม เพื่ออะไร เพื่อไปสร้างเมล็ดแม่นบ่ แต่ในช่วงแรกเนี่ยมันก็ต้องการยูเรียตัวหน้ากับตัวกลางแม่นบ่ เฮาก็ไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง ก็เฮ็ดนาบ่มีถูกบ่มีผิดพี่น้อง ไม่มีสูตรตายตัวด้วย เพราะฉะนั้นพิจารณาหน้างานเป็นหลัก โอเคนะ เข้าใจตรงกัน ส่ำนี้ล่ะ